อ๋อ Girl Generation พี่
ด่วนเร็ว
No เต้ยเดี๋ยวเต้ยเต้ย
เอาอีกแล้ว
เต้ยมา SNSD เร็ว
เรียกผู้ชายอีกแล้ว
คืออะไร
Girl Gen เต้น Girl Gen เร็ว เร็วเต้น Girl Gen เร็ว
คืออะไรอะ Girls' Gen คืออะไรอะ
เกิดวง Girl Gen ไงเต้นวงเต้น Girl Gen นี้ เร็วเราสายเกาหลีไม่ใช่หรอ
เขาเต้นได้เหรอ
เต้นไม่ได้
เต้นได้เปล่า
เต้นอะไร
ฮะ
นี่เหรอ
เอ้ย
ไม่เห็นนะไม่เห็นอันนั้นมัน Wonder Girl
เอาอะไรคือ
นี่ Wonder Girl
เราเต้นไม่เป็นเต้นยังไง เต้นเป็นแต่เรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไอ้
เต้ย
เต้ยก็อย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็ถอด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 
ทำไมยุ่งกับการถอดเสื้อของเต้ยจังเลยอ่ะ
เต้นยังไงนะทำยังไง
เออเต้ยให้ความหวังคนดูอย่างนี้ไม่ดีนะเข้าใจไหม
มามามาเดี๋ยวผมจะสอนเต้น
ไม่
นี่มานี่เดี๋ยวผมสอนเต้น
ไม่ ไม่เอาเดี๋ยวก่อน
ผมสอนเต้นเดี๋ยวผมสอนเต้นอย่างนี้พี่เพียต้องขยับอย่างนี้แล้วก็
เต้นเต้นอะไร เอ้ยเดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวก่อน อะไรคืออะไร เต้นอะไร
เต้นอย่างนี้เต้นอย่างนี้ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น
นี่โรคจิตอะ มามีมันโรคจิตละค่ะมามี
นี่ไงนี่ไงมันมีไง